มาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเอาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมาเป็นบาทมีดบาทลุงตู่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยกำลังแย่เรื่องของน้ำมันแพงของแพงชีวิตใช้ทุกอย่างแพงไปหมดในช่วงนี้ฮะ
เปิดกระโหลกหน่อยสิ
โอ้โห
ถามว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาโควิดไหม
ฮะ อ่า
เรากำลังเผชิญกับสงครามรัสเซียกับยูเครนไหม
ครับ
ถึงแม้เขาจะรบกันอยู่ตรงโน้นเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันทั่วโลกไหม
อืม ทั่วโลกสิครับ
ยุโรปเดือดร้อนกว่าเราไหม
โอ้โหที่สุด
ลาวเดือดร้อนกว่าเราไหม
ใช่ฮะ
ยุโรปมีสตังค์ยังหาซื้อไม่ได้เลย
อืมฮะ
ใช่ไหม ลาวแพงกว่าเราอีก
ใช่
แล้วก็ยังหาซื้อไม่ได้ด้วย
ครับ
แหกตาดูไหม คนอื่นเนี่ยเขาเงินเฟ้อขึ้นเป็นหลักสองหลัก
ฮะ
ของเราเป็นหลักเดียวเนี่ย
อืม
มันแพงอะไรนักหนาเหรอ เราต้องยอมรับสภาพบางเรื่องบางอย่าง
อืม ครับ
แต่รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งเฉยเลยนะ
อืมแก้ปัญหา
ก็มีการทำอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างอย่างเช่นปตท.เองเนี่ย
ครับ เออเป็นไงครับ
เขาก็ยังลดราคาค่าแก๊สให้เลย
อา
นะ รถทั่วไปเขาก็มาขายสิบห้าบาทกว่า
ครับ
ถ้าเกิดเป็นรถสาธารณะเขาก็ขายสิบสามบาทกว่าขณะเดียวกันบ้านเรือนนั้นเนี่ยนะคะก็ได้ส่วนลดของการที่จะใช้แก๊สหุงต้ม
อืม ครับ อ๋อครับร้านค้า
ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ร้านค้าก็ได้
อืมร้านอาหารงี้นะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเรานิ่งเฉยเฉยเมย
หาวิธีการแก้ไข
ก็ทำเท่าที่ทำได้
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของเรา
อืม
คนละครึ่งมีไหม
มีครับ
ไปเที่ยวด้วยกันมีไหม
ไปด้วยสิครับ
เออ
อืม
และเสร็จแล้วเนี่ยมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบได้ไหม
ได้ครับ
เอส เอ็ม อี ที่มีคนไม่ถึงสองร้อยคนเนี่ยเขาช่วยไหม
อืม ช่วยครับ
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้นิ่งนอนใจแต่เราต้องเข้าใจว่าการที่เราเจอกับวิกฤตโควิด
อืม ครับ
ที่จำเป็นจะต้องปิดบางธุรกิจที่เป็นธุรกิจเสี่ยงเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ต้องมีผลกระทบนะคะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
เมื่อมันมีสงครามเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยสินค้าหลายอย่างเราเอามาจากเขานะปุ๋ยก็เอามาจากเขาแป้งสาลีก็มาจากเขา
อาใช่ๆครับ ครับ
นะพลังงานหลายอย่างก็มาจากเขา
อืม
และเขารบกันอย่างนี้ราคามันก็ขึ้น แล้วจะให้เราอยู่ยังไงล่ะ
<chuckles> ก็ต้อง
เปิดกะโหลกสิเปิดกะโหลก
เราก็ต้องช่วยกันปรับตัวใช่ไหมต้องปรับตัวต้องแบบหาวิธีการ
ใช่ ถ้าปัด ถ้าเกิดว่าเราเปิดกะโหลกมันจะไม่มีข่าวคมๆอย่างนี้มันเที่ยวบาดชาวบ้านเขาหรอก
นั่นน่ะสิครับ
อันนี้ตั้งใจ
อืม
พูดอะไรก็ตามจบด้วยอะไรคะ
จบด้วยนะครับ
ลุงตู่คือตัวปัญหาลุงตู่ต้องลาออกจะอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยจริงๆ